ยืนยันไม่ปิดประเทศแน่นอนจะเปิดประเทศให้ได้ตลอดทั้งปีแต่หวั่นโอมิครอนเสี่ยงแพร่ระบาดหนักหลังปีใหม่ มันดูเหมือนไปคนละทางกันยังไงไม่รู้นะครับใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นสองข่าวเขาคนละหน่วยงานกันอ่าหน่วยงานสร้างความมั่นใจ ลมๆแล้งๆกับอีกหน่วยงานขู่ก็ทำงานสวนทางกัน ข่าวหลักเขาบอกว่ารัฐมนตรีท่านนี้ชูนโยบายเปิดประเทศอย่างยั่งยืนดูแลกลุ่มเปราะบางสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจเปิดประเทศอย่างยั่งยืนก็คือในข่าวนี้เขายืนยันว่าจะเปิดให้ได้ตลอดทั้งปี อ่าอันนี้คือประโยคเด็ดเลยก็คือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำให้ได้โดยความร่วมมือของประชาชนคือการเปิดประเทศอย่างยั่งยืนคือเปิดประเทศให้ได้ตลอดทั้งปีอย่าลืมนะคำพูดของคนนี้ นี่นะคนนี้นะอย่าลืมเขาพูดแล้วก็มาอันนี้ก่อนเลยแผนกขู่ ก็คือสาธารณสุขนั่นเองเผยโอมิครอนเสี่ยงแพร่ระบาดใหญ่หลังปีใหม่ ก็เรามาดูความขัดแย้งกันเพราะว่าอันแรกเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวองค์การอนามัยโลกเตรียมแถลงแล้วว่าโอมิครอนไม่ร้ายแรงแต่แผนกขู่เขาก็ยังจะตั้งการ์ดของเขาเหมือนเดิมมาดูว่าเขาพูดอะไร สาธารณสุขชี้โอมิครอนติดง่ายแพร่เชื้อเร็วคนไทยพบการระบาดมากขึ้นหลังปีใหม่ยันวัคซีนยารักษาโควิดช่วยได้ระดับหนึ่งอ้าว เดี๋ยวนะวัคซีนบวกยารักษาโควิดช่วยได้แค่ระดับหนึ่งหรือหมายถึงอย่างใดอย่างหนึ่งด้านความรุนแรงโอมิครอนขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ติดเชื้อ หนึ่งพัน คนพบอาการหนัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน ก็คือ ห้าสิบ คน แต่เดี๋ยวนะไม่ได้บอกนะว่า หนึ่งพัน คนเนี่ยคือฉีดวัคซีนหรือยัง ถ้าบอกว่าฉีดวัคซีนแล้ว หนึ่งพัน คนจะติดโอมิครอนและอาการหนัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นไปได้หรือครับอธิบดีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าปัจจุบันการแพร่ระบาดของโอมิครอนได้พบผู้เสียชีวิตรายแรกแล้วในประเทศอังกฤษ ไม่ใช่ไทย ทำให้มีการหารือกับเอาเดี๋ยวนะหนึ่งรายแรกแน่คือระบาดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนตอนนี้วันที่เท่าไหร่ ครับวันที่ข่าวนี้ลงวันไหนไม่รู้แต่ว่าผ่านมาสักสามสัปดาห์แล้ว เราเจอหนึ่งคนแล้วนะครับ เราก็เลยเต้นเลยนะครับทำให้เราต้องหารือกับภาคีเครือข่ายเพื่อหาแนวทางดูแลผู้ติดเชื้อโอมิครอนแต่ขณะนี้มาตรการการรักษายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในช่วงหลังปีใหม่ของปีหกห้าคาดว่าประเทศไทยจะพบการระบาดของโควิดโอมิครอนมากขึ้น และแม้ว่าจะมีจำนวนผู้ป่วยสูงขึ้นแต่ถ้ามีอาการน้อยจะใช้การรักษาตัวที่บ้านหรือ Home Isolation ซึ่งเราควรทำมาตั้งนานแล้ว ประเทศอื่นเขาก็ทำตั้งนานแล้วแต่กว่าเราจะทำเอ่อเอาเคยพูดข่าวนะช่วงนั้นน่ะประชดกันเยอะเลยผ่านพวกสนามมาก่อนโรงพยาบาลสนามแล้วก็อื่นๆอีกมากมายกว่าจะมาถึงคำว่า Home Isolation กว่าเขาจะหลุดปากออกมา ครับประเทศเราเป็นประเทศกำลังพัฒนาก็คือให้คนอื่นเขาพัฒนาไปก่อนแล้วเราก็ค่อยกำลังตามมาอย่าง Home Isolation กักตัวที่บ้านเราเรียกร้องกันมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะได้ยินคำนี้หลุดออกจากปาก แล้วมาหลุดตอนโอมิครอนด้วยนะโควิดธรรมดาที่แพร่ยากกว่านี้ไม่ยอมนะ ถึงแม้ว่าโอมิครอนจะติดง่ายแพร่กระจายได้เร็วกว่าเดลต้าสามารถหลบภูมิคุ้มกันจากวัคซีนป้องกันโควิดได้ดีกว่าแต่ต้องย้ำนะครับ ถึงหลบภูมิคุ้มกันได้ดีกว่าแต่วัคซีนก็ยังมีข้อดีอยู่เหมือนเดิมคือลดความรุนแรงของโรคแล้วลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตฉะนั้นในเรื่องการป้องกันยังดีแต่เรื่องการติดเชื้ออาจจะง่ายขึ้นก็ไม่เห็นเป็นไรถ้าคนฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้วก็ทุกคนก็ต่างมีภูมิต้านทานหมายถึงว่ามีความเสี่ยงน้อยลงจากการอาการหนักหรือเสียชีวิตอยู่แล้ว นี่ไงคาดว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดจะช่วยลดความรุนแรงของอาการได้ แล้วก็ยังมียารักษาโควิดอีกแล้วเมื่อไหร่จะสบายใจ ซึ่งคาดว่าจะมีประสิทธิภาพในการรักษาได้ดีพอสมควรมีแต่บวกบวกบวกกับบวกแต่สุดท้ายคือเสี่ยงระบาดหนักหลังปีใหม่ แล้วก็ตัวเลขนี้พูดไปแล้วเฉลี่ยผู้ป่วย หนึ่งพัน คนผู้ป่วย หนึ่งพัน คนไม่ใช่คนธรรมดา หนึ่งพัน คนผู้ป่วย หนึ่งพัน คน ก็จะมีผู้ป่วย หนึ่งพัน จะมีอาการรุนแรง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือน้อยของน้อย ขณะที่ปัจจุบันผู้ป่วยโอมิครอนในไทยยังไม่มีการรายงานว่ามีอาการรุนแรง ก็คือถ้าเนื้อหาแบบนี้ถ้าเป็นคนที่เขาไม่ได้ขี้ระแวงเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันก็ไม่ได้ต้องกังวลใดๆแต่คำพูดนี้จะไม่มีทางหลุดออกมาจากปากของการแพทย์ เพราะว่าเป็นแผนกที่จะต้องจิตตกไว้ก่อนแล้วก็ต้องเข้มงวดเกินเหตุอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นจะไม่มีทางได้ยินเขาบอกว่าตอนนี้เราสบายใจกันได้แล้วใช้ชีวิตกันได้ปกติแต่ขอแค่ระมัดระวังนิดนึง จะไม่มีทางได้ยินคำนี้หลุดออกมาจากปากเขาเด็ดขาดแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันพุ่งเชื้อพุ่งขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยจะได้ยินมาตรการสารพัด Universal ครอบจักรวาลโควิดฟรีแล้วก็อะไรอีกสารพัดมากมายมาจากเขาฉะนั้นถ้ามันลบเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะมีอะไรมาเยอะแยะแต่ถ้ามันบวกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าต้องระวัง นี่แหละครับก็เลยไม่สมควรให้กลุ่มนี้เข้ามานำในเรื่องของการป้องกันโควิดเพราะก็จะเป็นการนำแบบจิตตก ครับแล้วก็มาถึงแผนกสร้างภาพอันนี้เราพูดหัวข้อไปแล้วอยากจะเปิดประเทศยั่งยืนจะเปิดให้ได้ตลอดทั้งปีแต่การแพทย์เขาว่าไง นี่ไงนี่ไงรัฐมนตรีท่านนี้ซึ่งเป็นคนเดียวกับที่บอกว่าอยากจะได้แต่นักท่องเที่ยวคุณภาพจ่ายหนักๆเราไม่อยากได้จำนวนเยอะๆแล้วเราอยากได้จำนวนน้อยมีคุณภาพใช้จ่ายกันสักเดือนละแสนอะไรประมาณนี้เรื่องตัวเลขเอาไม่แน่ใจคนเดียวกันนั่นแหละเขาไม่มีทางลืมเพราะพูดข่าวเอง เขาก็บอกว่าย้ำนโยบายเปิดประเทศยั่งยืนมั่นใจรับมือโอมิครอนได้หลัง ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกจ่อแถลงไม่รุนแรง อนามัยโลกบอกไม่รุนแรงแล้วทำไมของไทยนี่เขาเก่งกว่าอนามัยโลกเนาะ ที่บอกว่าแผนกสร้างภาพเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราอ่านข่าวว่าเขาพูดอะไรเนี่ยเขามักจะพูดในงานสัมมนา สัมมนาก็คือเหมือนขึ้นมายืนพูดหรือเดินพูดบนเวทีให้ดูเท่ๆไว้ก่อนว่ามีประเด็นอะไรที่จะโชว์พวกที่มาประชุมบ้างอะไรอย่างเงี้ย สัมมนาหัวข้อเปิดเมืองเปิดประเทศเศรษฐกิจไทยจะไปทางไหนอ่ะงานนี้คือก็ต้องพูดโชว์ให้มันดูดีอยู่แล้ว ซึ่งลักษณะนี้พูดวิสัยทัศน์ในงานสัมมนาเนี่ยเป็นมาหลายครั้งแล้วตั้งแต่ที่เราออกข่าวมาและสุดท้ายก็คือมาได้แค่นี้ก็คือนักท่องเที่ยวพฤศจิกายนเข้ามา หนึ่งแสน คนซึ่งส่วนใหญ่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวด้วยซ้ำ เขาบอกว่าไทยได้รับผลกระทบจากโควิดเป็นเวลาสองปีในปีหน้าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ไทยจะฟื้นเศรษฐกิจให้กลับมาหาเสียงไว้ก่อนไหมส่วนที่จะฟื้นได้ก่อนคือเศรษฐกิจในประเทศและการลงทุนส่วนการท่องเที่ยวต้องใช้เวลาอีกสักพักเพราะว่าผมก็อยากจะได้นักท่องเที่ยวคุณภาพจ่ายหนักด้วย แต่รัฐนี่ <laughs> เออแต่รัฐมีแผนจะดึงกลุ่มผู้มีรายได้สูงเข้าประเทศ อันนี้ที่พูดไปแล้วก็คือ รัฐจะต้องขอความร่วมมือจากประชาชนในการเปิดประเทศอย่างยั่งยืนคือเปิดประเทศให้ได้ตลอดทั้งปีเนื่องจากประสบการณ์การรับมือกับโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลสิ่งที่มีความสำคัญคือต้องขู่อ้อต้องพยายามควบคุมการแพร่ระบาดในประเทศให้อยู่ในวงจำกัดก็ขู่ไงขู่ก็เดี๋ยวหลังปีใหม่ก็จะโอมิครอนระบาดหนักนะ แต่ทีนี้พอคนได้ยินอย่างนี้ปุ๊บเอ้าหลังปีใหม่ฉันจะไปเที่ยวช่วงปีใหม่ เอ่อแต่การท่องเที่ยวก็โฆษณาจังเลย ท่องเที่ยวอย่างมั่นใจกับกินน้ำชามั่นใจมากขึ้นอีกระดับกับกินน้ำชา plus ฉะนั้นมันก็จะค้านกันอย่างนี้แหละแผนกขู่อย่างสาธารณสุขก็ขู่กันไปแผนกโฆษณาเชิญชวนคนไปเที่ยวก็เชิญชวนกันไปคนกำลังเคลิ้มกับโฆษณาของการท่องเที่ยวพอกำลังจะเข้าเขาไปปุ๊บหวั่นโอมิครอนระบาดหนักหลังปีใหม่อ่ะ ครับเอาสักทางนะครับเอาสักทาง ก็คือเราจะต้องขู่ในประเทศอ้อไม่ใช่เขาไม่ได้พูดเร่งฉีดวัคซีนให้ครบเป้าหมายหนึ่งร้อยล้านโดสเพื่อรักษาการเปิดประเทศให้อย่างยาวนานที่สุด ที่สำคัญกว่าเปิดยาวนานที่สุดคือเปิดมีคุณภาพแค่ไหน คนในประเทศเขาลำบากใจไหมเขาต้องมาทำอะไรยุ่งยากที่โดนคุณกดดันไหม แล้วก็เปิดแล้วคนเข้ามาเยอะแค่ไหนแล้ว คนเข้ามาได้แค่นี้หลอมแหลมแสดงว่ามันมาตรการมันยุ่งยากใช่ไหมแล้วคนเข้ามาเนี่ยเขาแฮปปี้ไหมส่วนใหญ่เข้ามาคือกลัวแน่เพราะว่าโดนตรวจตอนขาเข้าแล้วเกิดมันเป็นบวกขึ้นมาไปต่อโรงพยาบาลเสียอิสรภาพไป สิบถึงสิบสี่ วัน เนื่องจากการเปิดประเทศได้ผลดีกับเศรษฐกิจในภาพรวมที่สำคัญการเปิดประเทศช่วยให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนเยอะแค่ไหนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เปิดสามเดือนได้มาแค่ สองพัน กว่าล้านจากเดิมภูเก็ตเคยมีรายได้ สี่แสน ล้านต่อปีหมุนเวียนได้มากเลย ก็อย่างที่บอกครับเปิดแล้วคนมาเยอะแค่ไหนเปิดแล้วคนมาแค่หยิบมือแต่ก็เอามาโฆษณากันได้ อันนี้เราไม่ได้อ่านหมดนะครับก็เอาแค่ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อสำหรับความรุนแรงของเชื้อโอมิครอน จากข้อมูลที่ติดตามในต่างประเทศเป็นสายพันธุ์ที่ติดง่ายแต่ก็ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต เอ่อมีแล้วหนึ่งคน เอ่อเดี๋ยวองค์การอนามัยโลกจะมีการแถลงยืนยันข้อมูลในส่วนนี้ โดยในส่วนของวัคซีนผู้ผลิตมีความพร้อมจะปรับสูตรวัคซีนให้ได้รับวัคซีนชนิดใหม่โดยมีการเข้าไปทำการวิจัยในพื้นที่แอฟริกาที่มีการแพร่ระบาดของโอมิครอนตั้งแต่ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเอามันเพิ่งแพร่ไม่ใช่เหรอ เพิ่งแพร่ประมาณสามสัปดาห์แต่เขาเข้าไป สองถึงสาม เดือน ทำให้มีข้อมูลเบื้องต้นว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการระบาดของโอมิครอนเชื่อว่าจะไม่มีการเจ็บป่วยที่มากเรามีการสำรองและเตรียมยาไว้พร้อม แต่เราไม่เปลี่ยนนโยบาย อันนี้ไม่ได้พูดในนี้แต่ว่าไอ้ที่ประชุมศบคเราไม่ได้เปลี่ยนนโยบายจากเดิมเรากะจะเปลี่ยนเป็นให้ตรวจ เอ ที เค แล้วก็ไม่ต้องจองห้องแล้วแท้ๆแล้วอ่าทำไงเราเชื่อว่าไม่มีการเจ็บป่วยมากเราสำรองและเตรียมยาไว้พร้อมอ้าวแต่เราก็ไม่มั่นใจ <laughs> เราไม่ยอมเปลี่ยนนโยบายยังคงกักตัวหนึ่งคืนแล้วก็ต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เหมือนเดิม โฆษณาอีกขณะที่วัคซีนเรามีคำสั่งซื้อไว้สำหรับปีหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านโดสและเราขอให้ส่งวัคซีนที่มีการปรับสูตรให้รับมือกับโอมิครอนได้โอ้เรามีทุกอย่างเลยแต่เราไม่มีอย่างเดียวคือความกล้าเพราะว่าเขาบอกเรามีพร้อมเลยวัคซีนเราก็จะมีจะฉีดคนไทยฉีดกันไปเข็มสามเข็มสี่เข็มห้าเข็มสิบอะไรกันไปหมดแล้วแต่เราก็ยังจะต้องขอให้นี่ไงขอให้ประชาชนในประเทศขอความร่วมมือในการระมัดระวังไม่ให้เกิดการแพร่ระบาด <laughs> เออเรามีทุกอย่างแต่เราไม่มีความกล้า ในการที่ว่าอ้าวลองเสี่ยงดูสิเขาฉีดกันไปเยอะคนฉีดเข็มสามก็เยอะลองเสี่ยงเปิดแบบเสรีไปเลย โอมิครอนก็โอมิครอนเถอะคุณก็บอกเองว่ามันไม่ร้ายแรงแต่สุดท้ายคุณก็ไม่กล้าอยู่ดี ครับก็คือเขาต้องการแค่เปิดประเทศได้ตลอดแต่เขาไม่ได้บอกว่าเปิดแล้วมันมีคุณภาพหรือเปิดแล้วมีคนมาเยอะหรือเปิดแล้วคนในประเทศมีความสุขมีรายได้กระจายทั่วหน้าเขาไม่ได้พูดแบบนั้น ครับก็เลยเอาสองข่าวมาประชันกันให้เห็นภาพนะครับว่าโดยรวมแล้วคือการเลี้ยงไข้ไปเรื่อยๆคนที่สร้างภาพเขาก็สร้างของเขากันต่อไปยาหอมกลุ่มธุรกิจหรือคนที่ติดตามส่วนกลุ่มขู่ก็คือยาหอมเหมือนกันยาหอมกลุ่มจิตตกให้สุดท้ายก็คือประคองสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ